มันจะออกเหมือนเส้นพาสต้าเน้นนุ่มไม่เน้นเหนียวเป็นเอกลักษณ์
นาเละไม่ได้ไปวันนั้นน่ะ
มาดามโกโก้ มาดามโกโก้
เส้น
ใช้เห็ดสามอย่างเดียว
อ๋อนี่คือเส้นเห็ด
มันมีแมลง เนี่ยที่พี่ถ่ายไปเมื่อกี้ค่ะ
อืม
เอาหนีบไป
นี่ไปอ๋อ
มันจะออกเหมือนเส้นพาสต้า
อืมเหนียวนุ่ม
เอ่อ เน้นนุ่มไม่เน้นเหนียวเป็นเอกลักษณ์
เริ่มเลย
ก็มีแต่
อืม
เล่นเล่นยังไงเห็ด
นุ่มๆไม่เหนียว
เล่นเนี่ยใช่ไหม
ไม่เหนียวค่ะ ค่ะ กล่อง
กล่องหนึ่งหรือสองกล่องเนี่ย
แล้วก็ใส่จาน
เป็นสามเนี่ยใช่ไหม จานหนึ่งกล่องสอง
อ่า
เนี่ย
พี่
ไหน
พี่พี่เพราะหนูเรียกเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหนูเรียกแล้วมาหมดเลยทุกคน ค่ะ กลับ ชื่ออะไร ใช่ค่ะ จ้ะหนึ่งรอบกลับมาค่ะเพราะมันมีออเดอร์ของเราเหมือนกัน
ครับหนึ่งแล้วก็ผมหนึ่งครับผม
ต้องรอไข่สุก
ว้าว
เอามาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเหมือน จะไปวันนี้มีออกตรงนี้
เมนูอะไรครับพี่เห็ดทอด
นี่เห็ดทอด
อ๋อเราใช้เห็ด โอ้
เรา ทอดทั้งดอก
ทอดทั้งดอก
นี่เราก็ทอดทีละดอกเลยค่ะ
ทอดทีละดอก
ใช่เราไม่แบบจับเป็นกลมๆนี่ไม่มีชูรสนะคะ
ไม่ใส่ชูรสอืมไม่จำเป็นต้องพึ่งชูรส
ไม่ใส่ ใช่แล้วก็น้ำซอสก็ใช้
เราคิดสูตรของเราเองเนี้ยน้ำมะขาม
ใช่ ใช่ปรับสูตรเอาค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ ก็ไม่มีชูรสเหมือนกัน ก็จะเป็นเห็ดย่างชีสอย่างเงี้ย นำ ร่วมสมัยอีกหน่อยนึง ทอดให้เป็นสีเหลืองทอง
อืม
ที่หนึ่งระวังสายกล้อง
อ่าได้แล้ว อ้าวชอบชอบ แต่เขาขายความแปลกไง
แล้วก็ของลุงหนึ่งจาน
ค่ะ
นี่หนึ่งจานหนึ่งจาน
ค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ